เห็นไหม
กินเลยกินเลยเอาให้เต็มที่เลย
สุดยอดเลยว่ะถามจริงเลยพี่
เออ
ไปเอาตังค์ที่ไหนมาเลี้ยงเนี่ย
อย่าบอกใครนะปีโป้ ถูกหวย
ถูกหวย
บอกเงียบๆไอ้โป้ ถูกหวยแต่อย่ามันถูกไม่เยอะหรอกจะไปเสียงดังเดี๋ยวคนอื่นเขารู้ก็
เพราะว่าจะยืมสัก1,000
เงียบเลยปีโป้หุบปากไปเลย
กินแค่นี้พอนะ
เออ
ปีโป้ ชื่อปีโป้
อร่อยว่ะ
สวัสดีครับ
เอ้า
สวัสดีครับ สนใจรุ่นไหนดีฮะ
ยังไม่สนใจครับพอดีมีแล้วฮะโทรศัพท์มีแล้วพอดีผมเฮ้ย ปีโป้ป่ะ จำได้ป่ะ
ใครอะ
เราแหบไงแหบที่เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันตอนประถมอ่ะ
แหบไหนวะ
ป 1/2อ่ะ แหบไงปีโป้ห้องครู
มีนา
ครูมีนาที่เป็นน้องครูมานีอ่ะเป็นเพื่อนกับปิติชูใจอ่ะ
มีนาพอแล้ว
มีนานะ ครูใหญ่
ครูใหญ่เราชื่อมานะ อ๋อ จำได้แล้วจำได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
จำได้ที่ไหนแล้วมั่วไปงั้นแหละ ใครจะไปจำได้หรอก
โอ้โห ของกินเยอะเลยว่ะ เฮ้ยเอาอีกว่ะที่ไหนวะ
พี่เขาเลี้ยง
อ๋อเหรอ เฮ้ยพอดีเลยปีโป้เจอพอดี เอาพอดีเราอยากจะขอยืมโทรศัพท์หน่อยอะ
ทำไมอะ
เอาของเราแบตหมดเลยสิ โอ้สมัยเรียนตอนที่ไม่มียังลบเรายังแบ่งยังลบให้นายเลยอะเราแบ่งให้ครึ่งก้อนเลยอะ
ถ้าพูดอย่างนี้ก็ต้องให้แล้วล่ะ
มา
บ้านจนเหมือนสมัยเรียน
มันไม่ได้รวยแต่ก็ไม่ถึงกับขนาดไม่มีตังค์ซื้อยังลบหรอก
จ้าจ้า
พี่ว่ามันเป็นไอ้พวก เนียมแน่เลยวะมันไม่คุ้นเลยมันรู้จักเองแต่ทำไมไม่รู้จักเราวะก็เราเรียนห้องเดียวกันอ่ะ
ใช่
มันจำแกได้มันต้องจำเราได้ดิ
ได้จ้าจ้า ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่จัดการเอง
โอ้โหโทรไปเยอะเลยว่ะเกือบ20 นาที โทษทีโทษที
โทรไปไหนมาครับ
โทรไปสิงห์มา
อ๋อสิงห์บุรีแค่นี้ไม่เป็นไร
สิงคโปร์
โอ้โทรศัพท์เบาเลย
พอดีแฟนไปช้อปปิ้งไปดูกิจการที่สิงคโปร์ กิจการแมคกุจี เฮ้ยเจอก็ดีแล้วพอดีตอนนี้เรากับพวกสมาคมศิษย์เก่าที่โรงเรียนกำลังจะหาเงินช่วยเหลือที่โรงเรียนหน่อยอ่ะเดี๋ยวฝาก สมทบทุนหน่อยเฮ้ยฝากเพื่อนไงด้วยดิ
อ้าวเหรอเรา ไม่ได้เรียนด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรโอ้โหมันไม่จำกัดว่าใครเรียนที่ไหนแต่ว่าช่วยโรงเรียนน่ะถือว่าทางการกุศล
มันปิดไปแล้วนี่ได้ข่าวว่าน้ำท่วมปีที่แล้วก็ปิดเลยนี่
ใช่ใช่โรงเรียนปิดไปแล้วแต่เมื่อเช้าเห็นเขาคุยกับ สมาคมศิษย์เก่าเขาบอกเปิดแล้ว
เปิดใหม่
เปิดใหม่เพราะเด็กๆเรียกร้องนี่คุยกันแบตหมดเนี่ย
เอางี้เดี๋ยวผมไปกดตังค์ให้แป๊บนึงแต่ถามหน่อยดิถามเพื่อนไอ้สมัยเรียนมีคนนึงอะที่คุ้นๆอะเพื่อนปีโป้เขาอะชื่อไอ้ทอฟฟี่อะจำได้ป่ะ
อ๋อ
ไม่มีตอนนั้นเราคบกันสองคนเปล่าไม่รู้
ไอ้ทอฟฟี่ไอ้ตัวอ้วนๆดำๆขี้มูกก็เยอะอะ
เหม็นๆหน่อยเดินมากุยมาเลยใช่ป่ะ
นั่นแหละสกปรกสกปรกอะ
โอ้โหเล็บดำอ่ะ
พ่อน่าสงสาร
พ่อ
พ่อขาขาด
ขาขาดตอนแรกนึกเป็นอาหารไม่ได้ไปเล่นไพ่แล้วไม่จ่ายพวกฟันขาขาดเลย
เออ แม่
โอ้โหเป็นเกา
บวมเลยกินไก่มาก
น่าสงสารไปนั่งเมาอยู่ตรงข้างหลังโกอะเมาเด็กๆตัวอ้วนเมา ตอนแรกถือถุงนึกว่าเลี้ยงปลาที่ไหนได้ถุง โอ้ตายตาย
แล้วได้ข่าวมาไหมเนี่ยตั้งแต่สมัยนั้นก็ไม่ได้เจอไม่ได้ยินข่าวอีกเลย
ไม่ค่อยติดต่อมันกลัวไง
เรารู้ไหมตอนนี้มันอยู่ไหน
เอออยากรู้ให้ปีโป้เห็นว่าอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ไง
อยู่นี่เหรอ เออก็ดี
อยู่นี่ไง
อยู่นี่เหรอ ปีโป้ก็อยู่นี่
นี่เรียนไม่ได้กันในห้องเดียวกันป.1 กับ2
ทอฟฟี่ก็อยู่นี่
เนี่ยทอฟฟี่
เนี่ยทอฟฟี่
แหบอยู่นี่ แต่แหบอยู่นี่ไม่ได้แล้ว ไปดีกว่า เฮ้ยขอโทษเฮ้ยกลับหน้ามาใหม่
ไอเนียนไอแหบจับอันนี้ต้องส่งตำรวจ เข้าร้านด้วย ล็อกตัวส่งตำรวจ
ไม่เอาตังค์เลยเหรอ
เราแหบไงเราแหบไง
เราแหบไง ที่เรียน